กำลังมาถึงขั้นที่สี่นะครับผมอยู่ที่ประมาณบ่ายสามโมงนะครับมื้อนี้เอาให้มันแล้วนะครับผมจักสิแล้วบ่แล้วดอกพี่น้องเบิ่งก่อน อันนี้ก็จะเป็นนะครับ อันนี้จะเป็นไอ้ แอล สี่ เจ็ด นะครับเด้อ สี่เจ็ดคันบนนะครับนี่ อยู่ที่อำเภอลานกระบือนะครับผม จังหวัดกำแพงเพชรนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับ อยู่บ้านนี่ยังผู้บาทที่นี่ บ้านยังไงพ่อ
บ้านปุ๋ยม่วงครับ
บ้านปุยม่วง
ปุ๋ยมะม่วง
ปุยมะม่วงว้าย นะครับถึงแล้วนะครับผมต่อเอาถอยออกละจอดไปแถวนั้นก็ได้ สี่เจ็ดสีส้มนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่สองเครื่องนะครับอยู่ อยู่กำแพงเพชรทั้งสองคันเลยนะครับมื้อนี้บ้านปุยมะม่วงนะครับ นี่ก็เป็นโค้งรถนะครับเอารถมาสองคันนะครับมื้อนี้เด้อ ครับห่างจากบ้านไร่มาสองร้อยโลนะครับผม กว่าสิมาฮอดไกลเติบนี่ คานบนนะครับตัวนี้ ไกลแล้วอุทัยธานีเนาะ ครับ ไกลไกลครับสองร้อยโล แล้วก็จาก กำแพงเพชรกลับโคราชทีนี้บัตรทีนี้โอ้โห
ใกล้เดี๋ยวนี้ขึ้นเขา
โอ้ยจะว่านิดเดียวท้อ สี่ห้าร้อยโลนี่นะนิดเดียวนะ
ไอ
กิโลเอาจากนี้ไปไปโคราชเลย
ประมาณสามร้อยกิโลลงขึ้นเขาพักดีชุมพลนะเขาขึ้นเขาพักดีชุมพลเลย
โอ้ยอย่าว่าต่อ ครับ พักดีแล้วก็ไปบ้านผมอีกเป็นร้อยโลปุ่น <laughs> สี่ร้อยกว่าโลแล้ว
พักดีชุมพลก็
จากลานกระบือ ไกลครับ
เรียกว่าโหอะไร
ขี่รถสอดแก้งแล้ว
ชัยภูมิอ่ะ นั่นแหละ
ครับ
ชัยภูมิ
นาลุยเฮา
ตาพระทายเลย
ให้มันแล้วจัก สองชั่วโมงแล้ววะ <laughs> แล้วอยู่ดอก อืม เพราะว่าจะไปติดอีกคันหนึ่งอยู่อำเภอ อำเภอเมืองใกล้ๆกันนี่ละบ่ไกลดอก สี่สิบเจ็ดแรงคือกัน นะครับเอาติดตามมึงนะพี่น้องเด้อคันบนนะครับ สิคันหยังกะซ้ำละเฮ็ดให้ได้คือเก่าล่ะครับพี่น้องเด้อร้อยนะครับผม แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับผมคานบนนะครับ ปลดอัตโนมัตินะครับมีอยู่หกหูนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับของเฮาหกหูนะครับตัวนี้ตัวกันกระชอกนะครับดามบนและล่างใส่เหล็กล้างน้ำทั้งคันนะครับผมโอ้ โอ้วัยรุ่นตัวนี้ เออพอยกหน่อยโชว์สเต็ปหน่อยนะครับผม คำมับอีกแล้วครับมื้อนี้คันที่สี่นะครับ โอเคนะครับผม แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ วางนะครับจังหวะเกี่ยวดินกับพอดีนะครับเด้อตัวนี้เขาจะได้ก่อกันง่ายๆนะครับห่วงกับที่บ่ได้สูงจากพื้นดินนะครับ เอายกสูงหน่อยเลยหลังคารถหลังหลังคาบ้านบ่ เยกเยก ถูกแล้ว เออนะครับผม ก็แค่นี้ก็พอแรงแล้วนะครับผม นะครับกระบอกใบดันทุกอย่างนะครับปกติเรียกสีได้ตามใจชอบนะครับผู้ใดมักสีเขียวสีน้ำเงิน นะครับสีดำ นะครับ control แยกระบบไม้นะครับ เดินสายให้เรียบร้อยนะครับเด้อมีแคมรับให้อย่างดีนะครับ ตัวนี้สายไฮดรอลิกก็เป็นสายสองชั้นนะครับผมกระบอกฟอร์ดใหญ่ๆ เดี๋ยวหัวอัดจระบีนะครับ เขาติดใส่หัวอัดจระบีให้พร้อมนะครับเด้อนี่เขาติดฝัง ฝังบูทนะครับ สามหุนนะครับ หรือความหนาประมาณสามหุนนะครับอัดบูทให้พร้อมใส่หัวอัด ตรงข้างบนกับหัวอัดจระบีให้นะครับตรงนั้น คือเอามาเอากระบอกมาแต่งให้ไหมเบิดอีกนะครับ ตัวนี้ก็ใส่หัวอัดจระบีให้อีกทั้งสองฝั่งนะครับผม หูเหือนะครับปกติ แล้วก็ตัวดึงใกล้ๆมือนะครับ ตัวตัวนี้มันสิใกล้ๆมือเวลาเขาโยกเขาหยังมันสิบ่ได้เก็บหลังปวดเอวนะครับเขาต้องให้มันใกล้มือมากที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวดึงนะครับเด้อนี่ดึงง่ายๆนะครับต่อดึงด้วยต่อ ใกล้มือบ่เออเอ็นเอ็นหลังดูเอ็นหลังดูเอ็นหลังดึงได้บ่เออนะครับมันจังสิบ่ปวดหลังปวดเอวนะครับ นี่บางบางเจ้าเฮ็ดบักไกลๆนะครับแล้วเวลาเขายืดนะครับยืดเสร็จแล้วมันสิเจ็บหลังปวดเอวนะครับ เอาสเปรย์มาขีดก็ นะครับเขาก็ติดนะครับเฮ็ดให้สวยงามแข็งพร้อมสวยงามพร้อมนะครับมันต้องมาน้ำกันนะครับพี่น้องเด้อ ความสะดวกสบายนะครับ บ่แม่นแข็งซื่อๆนะครับความความสวยงามเขาก็ต้องใส่ให้น้ำครับ ตัวนี้ก็กอได้ทีละสองผืนสามผืนก็ได้นะครับกอง่ายๆผืนแรกกอนี่นะครับผืนสองก็กอนี่แบบง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ ไม่ต้องยากมันงอนะครับ บูทเขากันนี่ครับหนานะครับความหนามัน นี่ครับทีละก็ใส่หัวอัดจระบีให้พร้อมนะครับทุกจุดใส่หัวอัดจระบีให้เบิดนะครับ ตัวนี้ถ้ามันเคียงนะครับเขาสามารถถอดออกได้นะครับเด้อนี่แต่ถ้าบ่เคียงก็บ่เป็นหยังนะครับนี่มันเป็นน็อตยึดอยู่นะครับสามารถถอดออกได้ปกตินะครับ ทั้งนี้ก็สิเป็นนะครับหูดึงนะครับหาลังเทียก็สิถือหูสร้าง หาลังเทียก็สิถือหูลิงนะครับก็แล้วแต่ผู้นั้นดวงดีนะครับ อันนี้ก็น่าใส่ขวดน้ำนะครับปกติทุกอย่างเขาแค่เฮ็ด option ให้พี่น้องเขาขึ้นมานะครับแล้วแต่พี่น้องสิใส่บ่ใส่นะครับผมเฮ็ดมาให้เบิดนะครับผมตัวนี้ก็ปกตินะครับ ใบดันนะครับ ต่อเอาใบดันยกขึ้นเบิดมันดีเชียงไหน โอเคห่างนะครับห่างไกลนะครับเด้อห่าง ห่าง การมองเห็นกะโอเคนะครับตัวนี้ สวยๆเลยนะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับลูกค้าไม่ต้องเอารถไปนะครับ ส่วนพี่น้องเอารถไปนะครับจะค่าน้ำมันนะครับลงไปโคราชกับว่าต่ำกว่าห้าพันแหละผมว่าถ้าเป็นรถบรรทุกนะครับ ติดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรรุ่นสี่สิบเจ็ดแรงคือเก่านะพี่น้องเด้อ นะครับผมสวัสดีครับ